ยายท่งสิพามาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ของแม่จ้ะ หมูผัดกะเพราจ้ะ ของแม่เด้นี่ ของยายท่งเด้นี่ หมูผัดกะเพราเนาะพี่น้องเนาะ ของยายท่งหมูผัดกะเพรา ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนของลูกสาวกับหมูขั่วไข่จ้ะ จ้ะ หมูขั่วไข่ให้ลูกเนาะ ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ หมูขั่วไข่ โอ้ย ของลูกชาย ของลูกสาวเบสซี่นั่นล่ะ ของลูกชายเบสล่ะจ้า <laughs> รอแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ส่วนของแม่นี่ ส่วนของยายท่งนี่ก็ผัดกะเพราหมูจ้ะ ใส่พริกบ่หลายหรอกจ้ะ ใส่ใบกะเพราอีกก็สิเผ็ดแฮงเนาะจ้ะเนาะ สำหรับยายท่งน่ะ ก็รอสักพักจ้ะ ให้หมูสุกดีก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้า เมื่อได้ที่แล้วเนาะ ยายท่งก็สิใส่ใบกะเพราเด้อจ้ะพี่น้อง ยายท่งใส่ใบกะเพราหลายแหน่เด้อจ้ะเนาะ ใบมะกรูด ใบกะเพราลงพร้อมกันเลยจ้ะ นี่จ้ะ ครับ เหรอคะ เป็นอันว่าเสร็จจ้า ต่อไปก็สิตักใส่ถ้วย น่ากินบ่พี่น้อง จ้า หน้าตามันก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะจ้าเนาะ ผัดกะเพราของยายท่งจ้า อันนี้ของยายท่งจ้า อาหารเช้ามื้อนี้เนาะ นี่จ้า อาหารเช้ายายท่งมื้อนี้จ้า ส่วนตัวนี้ก็ไข่คั่ว หมูคั่วไข่ของลูกน้อย ของเบสซี่จ้า จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมยายท่งช่องน้อยๆ เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ยายท่งเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ